สามรุ่นรถที่ผู้หญิงนิยมหาใช้นะครับนะเป็นรถมือสองที่โอ้โหต้องบอกว่าเวลาผู้หญิงมาหาเนี่ยจะมาหาสามรุ่นเนี้ยเยอะที่สุดในรถมือสองนะครับนะมีรุ่นอะไรกันบ้างมาฟังครับสำหรับสามรุ่นที่ผู้หญิงมาหาใช้นะรุ่นแรกเลย Toyota Yaris ครับไม่ว่าจะเป็น Yaris Ativ ไม่ว่าจะเป็น Yaris ที่เป็นตัว Sport Hatchback สองรุ่นนี้นะครับมีมาถามหาเรื่อยๆเลยแล้วที่สำคัญนะเป็นรถเล็กไปตามห้างไปตามตอกซอกซอยหาที่จอดง่ายไม่ยุ่งยากแล้วก็ที่สำคัญยังเป็นรถที่ประหยัดน้ำมันดูแลง่ายยิ่งเป็นรถที่ปีใหม่ๆนะปี สองพันยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ มาจนถึงปีปัจจุบันนี้ก็เป็นรถที่ยังอยู่ใน warranty ศูนย์อยู่ในบางคันด้วยเพราะฉะนั้นผู้หญิงก็เลยจะตัดความยุ่งยากไม่จุกจิกนะเข้าศูนย์ดู warranty ตามนั้นเลยและเป็นรถที่ปีใหม่ไม่ไม่เยอะเขาก็เลยไม่ต้องกลัวเรื่องของการ maintenance หรือว่าหลังการขายกันเลยทีเดียวส่วนเรื่องราคานะครับนะก็เป็นราคาที่ยอมรับได้ผ่อนอยู่ประมาณสัก หกพัน เจ็ดพัน แปดพัน แล้วแต่รุ่นย่อยที่จะเอามาใช้งานกันอีกรุ่นหนึ่งถัดลงมานะครับก็จะเป็น Suzuki Swift มานะครับนะตัวรถตัวนี้นะถ้าเป็นปี สองพันยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ก็เป็นรถอย่างที่บอกว่าไม่ต้องไปกังวลเรื่องของการใช้งานหรือว่าหลังการขายหรือว่าการเข้าศูนย์บริการเพราะว่ารถพวกนี้เป็นปีใหม่ใหม่ไม่เยอะก็ยังเข้าศูนย์บริการได้อยู่ดีแล้วก็เป็นรถที่ทรงทันสมัยเอามาแต่งเอามาอ่า adapt ดัดแปลงทำให้มันดูแบบหรูหราน่าขับกันขึ้นมาได้เลยทีเดียวของแต่งก็เยอะสำหรับ Suzuki Swift ผู้หญิงก็จะมาหาใช้กันโดยเฉพาะสีขาวสีแดงแล้วก็สีสดๆที่เขาออกมาแบบมีลูกเล่นก็ Suzuki Swift ก็คือหนึ่งในตัวเลือกที่มีคนมาหาอีกรุ่นหนึ่งตัวนี้ต้องบอกว่าแหมนะครับนะมาแล้วก็ต้องบอกว่าคนก็มาหาใช้เยอะโดยเฉพาะผู้หญิงที่นับเป็นแบบ working woman นะรุ่นอะไรครับ Honda City ครับนะ Honda City ก็มีให้เลือกทั้งสองแบบเหมือนกันทั้งเป็นที่เป็นซีดานสี่ประตูแล้วก็เป็น Hatchback ห้าประตู Honda City ตัวนี้ให้เป็นตัวปีใหม่หน่อยแล้วกันนะ City ตัวที่เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งพัน เทอร์โบพวกนี้ก็นิยมชมชอบเอาเข้าศูนย์นะครับแล้วก็ดูแลโดยศูนย์บริการผู้หญิงเขาก็ไปนั่งสวยๆรอในศูนย์บริการได้เลยนะครับนะสำหรับ Honda City นะแล้วก็เป็นรถที่ขับได้เรื่อยๆไม่แรงมากนะประหยัดน้ำมันอยู่ในตรงกลางก็ผู้หญิงก็เลยนิยมใช้กัน